เอาละครับก็กล่าวสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไก่ซ่าเกมเมอร์นะฮะซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ การโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตามจริงคือแอดเขาไม่ให้ผมโปรโมทนะฮะ ไม่ได้ จ้างผมมาโปรโมทนะครับ อยากโปรโมทนะฮะเพราะว่า บรรยากาศเป็นเองครับนะครับ ก็ อะไรเนี่ย ในพี ห้ามพูดคำหยาบ นี่คือคำสั่งนะครับ คำสั่งที่สามารถพิมพ์ได้นะครับ สำหรับคนไม่มียศตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎนะครับ ของเซิร์ฟนี้นะครับ เนี่ยครับ กฎนะครับ ส่วนตรงนี้นะ ก็จะเป็นรายชื่อแอดมินนะครับ ก็จะมี เวอร์นะแอดไลน์นั่นเองนะผมเจ้าของเซิร์ฟนั่นเองนะ แล้วก็แอดมินก็จะมี เนี่ยฮะแอดมินแอดซันนะครับ แล้วก็ staff นะครับ ก็จะมี อาร์มเกมเมอร์ MC นะพี่อาร์มเองนะครับผมเพื่อนผมนะครับ แล้วก็แอดเมย์นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวทำไมแลก แป๊บนะผมขอคุยกับคนนี้ก่อน คลิปอยู่ อัพคลิปอยู่ อย่า มากวน ขอ โปรโมทเซิร์ฟ แป๊บ โอ้ยแลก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  โอเคนะเซิร์ฟนี้ก็ ส่วนใหญ่นะยังสร้างไม่เสร็จครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นั่นเองนะครับผม นะเดี๋ยว IP ผมทิ้งให้ใต้ล่าง description นะ ซึ่งวิธีสมัครมันก็จะบอกนะสมัครด้วยรหัสอย่างน้อย 8 ตัวนะครับถ้าผมจำไม่ผิด นะ ลองอะไรในแบบ ลองอะไร เรลตี้โปรโมทเซิร์ฟเฮ้ย บรรยากาศไม่น่าโปรโมทเลย แหลกแหลกแหลกมือถือผมนี่แหละแหลก เนี่ย ตรงนี้จะเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zr-Craft นะครับ ถ้าผมอ่านถูกนะ ขอเล่นอย่างสนุกนะแล้วก็ตรงนี้ซื้อเลือด20แถว แล้วก็ แฮลนะครับ แล้วก็ซื้อบิน นะจากคนนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นของฟรีนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเก็บไม่ได้นะ ตรงนี้จะเป็นกล่องฟรีนะ ซึ่ง ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า แอดก็ยังไม่ได้ทำนั่นนะ มันเป็นต้องหา plugin หลายอย่างนะครับ ตอนนี้ plugin ยังน้อยนะ home zone ยังไปไม่ได้เลย นะ ก็เข้ามาเล่นกันก่อนนะครับ แล้วของพวกนี้ผมไปตัดข้างๆนี่มานะครับ เดี๋ยวไม่นานก็อาจจะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะครับ ถ้าเซิร์ฟนี้นะ ก็เป็นเซิร์ฟ แนวเอาชีวิตรอด PVP นะ ซึ่ง ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวพอเสร็จผมว่าน่าจะสนุกนะ และสิ่งแปลกประหลาดเซิร์ฟนี้นะครับ คือ ฝนตกบ่อยมากนะ ฝนตกบ่อยมากครับ เดี๋ยวมันเรียกผมหลายรอบแล้วเนี่ย น้องอยากรู้ตัวมันอยู่ไหน โอ้ยแหลก จะไปไหนกันแน่ จะเข้ากล้องใช่ไหม มา ซึ่งสำหรับเซิร์ฟนี้สามารถเติมยศกันได้นั่นเองนะครับผม เพราะว่าตอนนี้แอดลดราคายศอยู่นะครับ staff นะฮะ 90 ทรูนะครับ ส่วนยศแอดมินนะฮะ 150 ทรูนะ ถึง 13 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผม ใครจะเล่นก็เข้ามาเติมมันได้นะครับ ก็ยศแอดมินนะฮะ จะมี OP ให้นะครับผม staff จะมี OP ให้นะครับผม เพื่อนผมกำลังจะเติมยศแอดมินนะครับ แอดมาแล้วครับ แอดมินนะครับ โอเคนะ ผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ